สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการ Acad Med NU ค่ะ วันนี้ดิฉันแพทย์หญิงจิติมามนวีรัตน์กุลค่ะ
ค่ะ แล้วก็ดิฉันอาจารย์แพทย์หญิงธมนพันธ์เกียรติวิชุกุลนะคะ ดิฉันเป็นกุมารแพทย์ชำนาญการโรคเลือดและโรคมะเร็งในเด็กค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องโรคมะเร็งในเด็กใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในปัจจุบันนะคะ อาจารย์จิติมาค่ะ เป็นคำถามยอดฮิตที่ดิฉันพบเจอบ่อยเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าใครจะมีลูกมีหลานนะคะ ก็มักจะมาปรึกษาประจำเลยค่ะว่า เอ๊ะ ลูกฉันจะเป็นมะเร็งไหมนะคะ
อืม
เออ มะเร็งในเด็กอาการมันเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตที่วันนี้ดิฉันก็เลยตั้งใจที่จะมาพูดคุยนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของ
ค่ะ
part มะเร็งเด็กนะคะ
ค่ะ
ก็จากการรีวิว paper ของ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ อ้างอิงนะคะ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ มีข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ
ค่ะ
ที่รันตีพิมพ์ออกมาทั้งหมด เจ็ด ประเด็นค่ะ อาจารย์จิติมาค่ะ
ค่ะ
ประเด็นแรกนะคะ ในเรื่องของอุบัติ อุบัติการณ์นะคะ การเกิดโรคมะเร็งในเด็ก ปัจจุบันนะคะ มีคนไข้โรคมะเร็งในเด็กเนี่ย สี่แสน คนต่อปีเลยนะคะ
อืมค่ะ
โดยงานวิจัยเนี้ยศึกษาในตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงคนที่อายุ สิบเก้า ปีนะคะ จนถึงวัยรุ่นนะคะ
ค่ะ
โดยปัจจุบันเนี่ยมะเร็งที่ยอดฮิต ห้า อันดับแรกนะคะ คือ หนึ่ง
ค่ะ
มะเร็งเม็ดเลือดขาวที่พบบ่อยในเด็กนะคะ
อืม
อันดับที่สองอะค่ะ ที่รองลงมาเลยค่ะ คือมะเร็งสมองนะคะ เอ่อ ที่ ที่เจอได้ในอันดับสอง และอันดับสามค่ะ คือมะเร็งต่อมน้ำเหลือง และอันดับสี่คือมะเร็งก้อนตามร่างกายต่างๆนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งก้อนเนื้อเยื่อเกี่ยวพันชื่อนิวโรบลาสโตมา
อืม ค่ะอาจารย์ ค่ะ
หรือว่ามะเร็งที่ไตนะคะ
ค่ะ
คือ Wilms tumor เนาะ อันนี้คือเป็นที่น่าสนใจมากๆในปัจจุบันเนาะ
ค่ะ
อันดับที่สองค่ะ มีงานตีพิมพ์ชัดเจนค่ะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ของคนไข้มะเร็งเด็กตอบสนองดีกับการรักษาเนาะ
อืมค่ะ
นั่นก็แปลว่าถ้าเราวินิจฉัยได้ไว พาคนไข้มาตรวจได้ไว
ค่ะ
ก็จะเพิ่มอัตราการรอดชีวิตกับคนไข้ของเรานะคะ อื่นๆที่ใน paper เนี่ยช่วยบอกนะคะ คือหนึ่งคือการที่รักษาถูกต้องเหมาะสม ก็จะช่วยเพิ่มเขาเรียกว่า quality of life คุณภาพชีวิตของคนไข้ด้วยนะคะ
ค่ะอาจารย์ก็จากที่ฟังอาจารย์บอกนะคะก็มีเด็กที่เป็นโรคมะเร็งเยอะเหมือนกันนะคะฟังดูน่าตกใจมากจากสถิตินะคะทีนี้อยากทราบค่ะอาจารย์ว่าทำไมเด็กๆเขาถึงได้เป็นมะเร็งคะเกิดจากอะไรเหรอคะอาจารย์
อืมค่ะ อืมค่ะ อันนี้ก็เป็นคำถามที่พบบ่อยเหมือนกันนะคะ ปัจจุบันค่ะ วิวัฒนาการการศึกษาเกี่ยวกับโรคมะเร็งในเด็กเนี่ยมีเพิ่มขึ้นนะคะแต่ต้องบอกเลยว่ายังไม่มีสาเหตุที่เฉพาะเจาะจงในแต่ละโรคของมะเร็งที่ชัดเจนนะคะ
ค่ะ
โดยดิฉันอ้างอิงจาก paper ของ American Cancer Society นะคะ สองพันสิบเก้า
ค่ะ
ค่ะ ก็ มีข้อมูลที่ระบุอยู่ประมาณ สอง ประเด็นที่น่าสนใจนะคะ
ค่ะอาจารย์
ประเด็นแรกค่ะ เขาเรียกว่า environment factor นะคะ คือประเด็นด้านสิ่งแวดล้อม
อืม ค่ะ
ในปัจจุบันเนี่ยทั้งเด็กและผู้ใหญ่รวมถึงหญิงตั้งครรภ์นะคะ มีการสัมผัสสารเคมีนะ
อืม
บางคนเนี่ยเคยได้รับการฉายรังสีทำให้มันมีการเปลี่ยนแปลงระดับเซลล์
อืม ค่ะอาจารย์ค่ะ
อันเนี้ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลทำให้เกิดโรคมะเร็งได้เนาะ
ค่ะ
ปัจจัยสิ่งแวดล้อมอื่นๆ อย่างเช่นการติดเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อไวรัส
ค่ะ
อี บี วี หรือไวรัส เอช ไอ วี ค่ะ อันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เซลล์เปลี่ยนแปลง
ค่ะ ค่ะ
ส่งผลทำให้เกิดโรคมะเร็งได้เนาะ
ค่ะ
อันดับถัดมาถ้าพูดในเรื่องของมะเร็งเราต้องรู้จักเรื่องยีนนะคะ
ค่ะ
เขาถึงบอกว่าบางบ้านเนี่ยมีพันธุกรรมมี ดี เอ็น เอที่ส่ง
อืม ค่ะ
ในเรื่องของยีน อันนี้ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยเหมือนกันค่ะที่ทำให้เป็นโรคมะเร็งได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่อาจารย์บอกนะคะ ก็คือโรคมะเร็งเนี่ยมันเกิดได้จากสิ่งแวดล้อมแล้วก็พันธุกรรมนะคะโอ้ก็น่า
อืม
น่าตกใจเหมือนกันว่าสิ่งแวดล้อมที่เด็กสัมผัสเนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เด็กเป็นมะเร็งได้นะคะ ก็เป็นประโยชน์มากๆเลย จากข้างต้นที่อาจารย์บอกว่าโรคมะเร็งท็อปฮิตนะคะ สามอันแรกเนี่ยดูแบบไม่ได้อยู่ข้างนอกร่างกายเลยนะคะ แบบในเลือดในสมองนะ
อืม
แล้วก็ในอวัยวะภายใน
อืม
ถ้าอย่างเงี้ยเราจะทราบได้อย่างไรคะอาจารย์ว่าลูกเราเนี่ยป่วยเป็นโรคมะเร็ง
ค่ะ
เผื่อว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาจะได้รีบพาลูกไปรักษาอย่างที่อาจารย์บอกว่า
อืม
ไปรักษาเร็วก็จะดีต่อผลลัพธ์ใช่ไหมคะอาจารย์จะทราบได้อย่างไรคะว่าลูกเราเป็นมะเร็ง
ใช่ค่ะอาจารย์จิติมาค่ะ คือเนื่องจากมะเร็งเนี่ยมันมีหลายๆกลุ่มโรคนะคะ ดังนั้นดิฉันจะขออนุญาตแจ้งเป็นอาการคร่าวๆนะคะ
ค่ะ
ให้คุณแม่เนี่ยสามารถสังเกตได้เนาะ
ค่ะอาจารย์
อันดับแรกค่ะ ลูกของคุณแม่เนี่ยอาจจะเริ่มมีเบื่ออาหารมีน้ำหนักลดเนาะอันดับที่สองเนี่ยอาจจะดูว่าลูกดูสีสีตัว
อืม ค่ะ
สีปาก
อืม ค่ะอาจารย์ดูซีด
ดูซีดลง ดูเหมือนแบบดูตัวเหลืองขึ้นอย่างนี้นะคะ อันดับสามสิ่งที่ต้องดูมากที่สุดคือจุดจ้ำเลือดผิดปกติ
อ๋อค่ะ
ในร่างกายเนาะ แล้วก็อื่นๆคือคลำได้ก้อนตามจุดต่างๆในร่างกาย
ค่ะ
ถ้าคุณแม่ๆนะคะ หรือผู้ปกครองที่ฟังอยู่อะค่ะ ถ้าเห็นว่าลูกมีอาการดูเหมือนเจ็บป่วยเรื้อรัง ดังกล่าวข้างต้น คุณหมอแนะนำว่าให้รีบพามาพบกุมารแพทย์นะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็จากที่ฟังอาจารย์นะคะ ก็รู้สึกว่าอาการเนี่ยมาได้หลายรูปแบบ แล้วก็หลายระบบมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แบบดูบางอันเนี่ยอาจจะไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้ ถ้าไม่ได้ฟังวันนี้อาจจะไม่รู้ว่าเป็นอาการเบื้องต้นของมะเร็งนะคะ
อืมค่ะ
แต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะ ว่าคือว่าควรจะรีบพามาโรงพยาบาล เพื่อได้รับการรักษาอย่างเหมาะสม เพื่อผลลัพธ์ในการรักษาที่ดี
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมคะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ อาจารย์จิติมา คือยิ่งถ้าเรายิ่งตรวจได้ไวขึ้น พาลูกพาหลานมาตรวจ
อืมค่ะ
ได้เร็วขึ้น ได้เจอหมอเฉพาะทางนะคะ
ค่ะ
ได้รับการรักษา
ค่ะ
ก็จะเพิ่มอุบัติการณ์การรอดชีวิตของลูกของหลานเราได้นะคะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ได้ประโยชน์มากๆเลยนะคะอาจารย์ก็เราจะได้เฝ้าระวังโรคมะเร็งในเด็กได้นะคะ น่าจะมีประโยชน์กับคุณแม่หลายๆท่านนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะขอลาไปก่อนนะคะ ฝากผู้ชมทุกท่านกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ